แท้ภารกิจกู้น้ำนม day one จ้า ปัญหาของเราน้องเซนติดเต้าแม่มาก ดูดเต้าตลอดเวลาทำให้รอบปั๊มนมเนี่ยเราตกตกไปเยอะเลยนะคะ แล้วทำให้รู้สึกว่าน้ำนมแบบมันมันมาน้อยลง ไม่เพียงพอต่อเขา เป็นแม่เนาะอยากจะให้เขาอะได้ดูดน้ำนมเราได้แบบยาวนานที่สุดที่จะทำได้พอหมดสต็อกแล้วทำยังไงอะเราก็เลยต้องกู้น้ำนมเป็นการด่วนนะคะ ตอนนี้ก็เลยมาใช้เครื่องนี้ นี่ Brusta Miracle X ที่สัมผัสได้นะ จากที่ใช้มาดูดนุ่ม ดูดได้ลึก รู้สึกว่ามันเกลี้ยงเต้า มันมีโหมดสลายท่อน้ำนมอุดตันด้วย ซึ่งมันดีมากๆเลยสำหรับแม่ๆที่เป็นอ่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยแล้วตัวเล็กเขาดูดอ่ะ แล้วมันอาจจะไม่เกลี้ยง มันอาจจะไม่หมดอะไรเงี้ย แล้วพอต่อให้เราปั๊มบางครั้งเนี่ยเราคิดว่ามันหมดแล้ว ก้อนมันไม่หายสักทีอะไรเงี้ย แล้วมันทรมานมันเจ็บ แม่บางคนอ่ะปล่อยทิ้งไว้อ่ะเป็นฝี แล้วคือมันต้องผ่าตัดออกมันทรมานมากเลยนะคะสำหรับปัญหาเนี่ยของแม่แม่หลายๆคน เราก็เลยเรามาเปลี่ยนเพื่อที่จะแบบแก้ไขปัญหาที่เราเผชิญมา แล้วเราอยากจะให้ลูกเราเนี่ยได้ดื่มนมแม่ได้ยาวนานที่สุดมาใช้ตัวนี้ ภารกิจกู้น้ำนมของเรามันก็เลย เกิดขึ้นค่ะอ่าหลังจากที่ปั๊มนมเมื่อกี้นะลูกเข้าเต้าไปแล้วนะ นี่เลยข้างขวาตอนนี้ได้ประมาณสามออน ส่วนข้างซ้ายนี่ก็ได้ออนหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้เข้าเต้าข้างซ้ายเยอะกว่า แล้วก็ข้อดีของตัวสองมอเตอร์นี่ก็คือว่า มันทำให้เราสามารถปรับการทำงานได้เหมาะสมของแต่ละข้างได้มากยิ่งขึ้น ที่สำคัญเสียงมันเบาเสียงมันนุ่มมาก เวลาที่เขาหลับแล้วเราปั๊มเนี่ยไม่ได้มีเสียงรบกวนดีเลย work เลย เราใช้อันนี้เรารู้สึกว่ามัน work มันเหมาะกับเรามันดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากจะบอกต่อนะ ขอให้แม่ๆทุกคนนะคะ มีน้ำนมเยอะๆนะ บ๊ายบาย
Brusta. Believe in miracles.